วันนี้มีอะไรมาเล่า
เพราะสิ่งดี ๆ ที่ได้อ่านมา ควรค่าแก่การแบ่งปัน
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมน่านทยากรเพ็ญศิริกุลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชวนทุกคนสำรวจเทรนด์สำคัญจากหนังสือที่มีชื่อว่า Future Trend Ahead สองพันยี่สิบห้า โดย เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยใน chapter หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ Economic หรือเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจไทยจะเติบโตไปในทิศทางไหนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์จาก เอส ซี บี อี ไอ ซี นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ในปีนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยอาจจะต้องเผชิญผลกระทบรอบด้านมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกที่ลดลง ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่ทวีความขัดแย้งมากขึ้น เรื่องของเทรนด์อุตสาหกรรมโลกที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็เรื่องของภาวะโลกร้อนที่ทวีความรุนแรงขึ้นในทุกๆปีนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวพาเจาะลึกไปแต่ละหัวข้อกันนะครับ ว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็มีการคาดการณ์ไว้ว่าการส่งออกปีนี้เนี่ยจะเติบโตช้ากว่าในปีที่ผ่านๆมานะครับ ปัจจุบันเราจะเห็นการเข้ามาทำตลาดของสินค้าจีนในไทยเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ในหลายๆด้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้าของใช้ต่างๆ เครื่องดื่มอาหารนะครับ เราแทบจะพบเจอสินค้าจีนเนี่ยเหมือนเป็นสินค้าไทยชนิดหนึ่งไปเลยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีผลที่ตามมาแน่นอนนะครับ ธุรกิจในไทยเนี่ยที่เหมือนเขาสู้ราคาต้นทุนค่าแรงการผลิตต่างๆไม่ไหวเนี่ยก็ทยอยปิดตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ และยิ่งการมาถึงของทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยก็มีการพูดถึงนโยบายการขึ้นภาษีกับทุกประเทศเลยนะครับ ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับว่านโยบายเนี้ยมันอาจจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังซ่อนอยู่นะครับ ว่าสหรัฐอาจจะต้องการเจรจาการค้าแบบรายประเทศ หรือสินค้าบางชนิดหรือเปล่านะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่ทรัมป์บอกไว้เสมอว่า America First นะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับ เทรนด์ของความต้องการของโลกเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปนะครับ การมาถึงของรถยนต์ อี วี เอ ไอ หรือแม้กระทั่งชิปเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งตามรายงานแล้วเนี่ยก็มีการคาดการณ์ไว้ว่าในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยถ้ายังปรับตัวตามไม่ทันเนี่ยครับ เราอาจจะสูญเสียกำลังการผลิตภายในประเทศสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เรื่องต่อมาที่จะพูดถึงนะครับ ก็เป็นเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ เราจะเริ่มเห็นการตั้งคำถามของประเทศมหาอำนาจเนี่ยมากขึ้นเรื่องของข้อตกลงที่เคยทำไว้นะครับ ไม่ว่าข้อตกลงต่างๆ การค้าเสรีอ่ะเรื่องขององค์การอนามัยโลกต่างๆเนี่ยครับว่ามันมีความเป็นกลางหรือเปล่านะครับ ถ้าเราลองดูว่าทางด้านสหรัฐเนี่ยก็ถอนตัวจากองค์การอนามัยโลกไปแล้วนะครับ มันก็ยิ่งตอกย้ำ คำถามนี้เข้าไปใหญ่ว่าข้อตกลงเนี้ยที่ทำกันอ่ะมันเอื้อประโยชน์ให้ประเทศใดประเทศหนึ่งหรือเปล่านะครับ มันเป็นกลางหรือเปล่านะครับ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้การแบ่งแยกกลุ่มเนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ก็จะแบ่งกลุ่มเลยว่านี่คือพันธมิตรของฉันนะครับ ก็ปัจจัยเรื่องของความขัดแย้งเนี้ยมันจะส่งผลในเรื่องของเศรษฐกิจว่า การพิจารณาคู่ค้าที่เหมาะสมเนี่ยหรือคนที่จะมาทำธุรกิจกับเราเนี่ยต้องไม่อยู่ขั้วตรงข้ามนะครับ แล้วถามว่าไทยยืนอยู่ไหนในการแบ่งขั้วครั้งนี้ใช่ไหมครับก็ต้องบอกเลยว่าไทยเนี่ยค่อนข้างวางตัวเป็นกลางนะครับคู่ค้าหลักๆของเราสองคนก็คือจีนกับสหรัฐนะครับก็คิดว่าอาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอาจจะมีอุตสาหกรรมบางประเภทนะครับที่ได้ผลประโยชน์หรือว่าเสียประโยชน์เช่นกันครับ ต่อมานะครับปัญหาเทรนด์ของอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยเรื่องนี้ผมตามรายงานเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มรถยนต์แล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กลุ่มรถยนต์แล้วกันนะครับก็ พูดถึงได้เลยว่าการมาถึงของรถ อี วี เนี่ยปัจจุบันเป็นเรื่องของนโยบายทางสิ่งแวดล้อมความผันผวนของราคาน้ำมันเนี่ยเป็นตัวผลักดันให้รถ อี วี เนี่ยครับเติบโตอย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับยอดการผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านคันทั่วโลกนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจอีกนิดนึงว่ารถ อี วี ทั่วโลกเนี่ยครับมากกว่าครึ่งเนี่ยถูกผลิตจากจีนนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าจีนเนี่ยถือครองตลาดเนี้ยค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่แบบมีฟีเจอร์หลากหลายตอบโจทย์การใช้งานราคาจับต้องได้นะครับ ในไทยเองเนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปแบบดั้งเดิมเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับตัวให้เร็วขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนต่างๆหรือเรื่องแรงงานให้เชี่ยวชาญด้านรถ อี วี มากขึ้นนะครับให้ทันกับความต้องการของเทรนด์โลกมากขึ้นนะครับตามรายงานแล้วเนี่ยได้มีการพูดถึงว่า โครงการที่เข้ามาติดต่อเนี่ยต้องการตั้งไทยเป็นศูนย์ผลิตรถ อี วี เนี่ยมีมากถึง ยี่สิบ โครงการนะครับก็มีการคาดการณ์ไว้ว่าถ้าทุกโครงการแล้วเสร็จเนี่ยในปี สองพันสามสิบ เนี่ยกำลังการผลิตในประเทศเนี่ยจะสูงถึง เก้าแสน คันต่อปีนะครับก็บอกเลยว่า ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างมากนะครับ ทีนี้มาว่าด้วยเรื่องของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ไทยก็ส่งออกค่อนข้างเยอะนะครับปัจจุบันสินค้าที่ส่งออกเนี่ยในด้านอิเล็กทรอนิกส์ของไทยเนี่ยน่าจะหนีไม่พ้นฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าแผงวงจรรวมต่างๆนะครับแต่ด้วยความต้องการของโลกที่เปลี่ยนไปเนี่ยและยิ่งการมาถึงของ เอส เอส ดี เนี่ยการตีตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าของจีนก็ตามเนี่ยทำให้ไทยเนี่ยอาจจะต้องเร่งปรับตัวให้ทันกับการแข่งขันที่สูงขึ้นทั้งในและก็นอกภูมิภาคด้วยนะครับทีนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็คงไม่ได้นะครับเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนต้นน้ำอย่างเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยครับชื่อนี้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างมากนะครับในหลายๆอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเจ้าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะขยายตัวเพิ่มปีละ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกปีนะครับก็ไทยเนี่ยอาจจะมีกำลังการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยไม่สูงมากนักเพราะว่ามีข้อจำกัดอยู่หลายด้านนะครับก็เช่นเรื่องการลงทุนที่ต่างประเทศจะมาลงทุนกับเราเนี่ยก็ลดลงนะครับขาดการวิจัยแล้วก็พัฒนาขาดแคลนแรงงานที่เชี่ยวชาญด้านเซมิคอนดักเตอร์นะครับประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องย้อนมามองว่าเราจะ ทลายข้อจำกัดนี้ยังไงแล้วก็ปรับตัวให้ทันได้อย่างรวดเร็วนะครับอย่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมาเลเซียเขาก็มีการประกาศแผนการออกมาเรื่องของ เอ็น เอส เอส หรือว่าเซมิคอนดักเตอร์แห่งชาติขึ้นมานะครับเพื่อผลักดันเรื่องนี้ให้ทันกับเทรนด์โลกมากขึ้นนะครับ เรื่องสุดท้ายที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องของปัญหาโลกร้อนนะครับ ปัญหาโลกร้อนการจัดการควบคุมคาร์บอนเครดิตเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆประเทศให้ความสนใจมากขึ้นนะครับ มีการลงนามทำข้อตกลงร่วมกันเพื่อการลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการตั้งเป้าหมายของไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับหลายๆประเทศนะครับ ไทยตั้งเป้าหมาย Net Zero ไว้ในปี สองพันหกสิบห้า นะครับ ซึ่งอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประเทศเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ในปี สองพันห้าสิบ นะครับ แม้กระทั่งจีนเนี่ยที่เป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นอันดับต้นๆเนี่ยครับ ก็อาจจะมีการขอเลื่อนไปอีกแค่ ห้า ปีนะครับ มันจึงเป็นที่มาของคำถามว่าทำไมไทยถึงได้ตั้งเป้าหมายไว้ในปี สองพันหกสิบห้า นะครับ อาจจะต้องจับตาดูนโยบายของทางภาครัฐเนี่ยว่าจะผลักดันเรื่องนี้ไปในทิศทางไหนต่อไปนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับไทยในเวทีโลกนะครับ Key Takeaway นะครับ หลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความท้าทายที่ไทยต้องเผชิญในปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการส่งออกที่ต้องจับตาดูว่าทางรัฐเองเนี่ยจะมีนโยบายในการรับมืออย่างไรนะครับ การมาถึงของทรัมป์เนี่ยจะส่งผลกระทบกับไทยมากน้อยเพียงใด แล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยจะปรับตัวให้ทันกับเทรนด์โลกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ทิศทางเหล่านี้เป็นทิศทางที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งทางภาครัฐภาคเอกชนมากขึ้นในปีนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ